ปันปันกับซิดนีย์เป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก ทั้งสองคนเป็นเด็กเนิร์ด เป็นเด็กเรียนที่เรียนเก่งกันทั้งคู่ ทั้งปันปันและซิดนีย์แข่งกันเรียน และแข่งกันสอบให้ได้ที่หนึ่ง ซึ่งทั้งสองคนก็สลับกันได้ที่หนึ่งอยู่เป็นประจำ ถ้าปันปันได้ที่หนึ่ง ซิดนีย์ก็จะได้ที่สอง ถ้าซิดนีย์ได้ที่หนึ่ง ปันปันก็จะได้ที่สอง ทั้งสองคนจึงสนิทกันมาก เพราะว่าช่วยกันอ่านหนังสือ ช่วยกันติวหนังสือด้วยกัน จนทำให้การเรียนของทั้งสองคนยอดเยี่ยม จนไม่มีใครสามารถแย่งชิงที่หนึ่งไปได้จากทั้งสองคนนี้ได้เลย แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้โกรธหรือว่าเกลียดกัน หรือรู้สึกอิจฉาแย่งชิงตำแหน่งกัน แต่กลับรักกันและสามัคคีกัน เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือกันเรียนให้การเรียนดีขึ้น เวลาจับคู่หรือทำงานกลุ่ม หรือทำรายงาน ทั้งสองคนนี้ก็จะอยู่กลุ่มเดียวกันมาโดยตลอด น้ำก็เป็นเด็กเรียนดีอีกคนหนึ่งในห้อง น้ำตั้งใจเรียนและขยันอ่านหนังสือ แต่ผลสอบออกมา น้ำก็ยังคงได้ที่สามมาโดยตลอด น้ำอยากสอบได้ที่หนึ่งให้พ่อแม่ได้ภาคภูมิใจบ้าง น้ำมองดูปันปันกับซิดนีย์อ่านหนังสือด้วยกัน จึงอยากจะไปเข้ากลุ่มอ่านหนังสือด้วย เผื่อว่าปันปันกับซิดนีย์จะมีเทคนิคหรือว่าแนวข้อสอบอะไรที่น้ำยังไม่รู้ นี่เธอสองคน เราอ่านหนังสือด้วยได้ป่ะ อ๋อ น้ำ ได้สิ มามา มาอ่านหนังสือด้วยกันเลยน้ำ เนี่ย เรามีชีตสรุป ชีตติวสอบด้วยนะ น้ำ มาเอาไปอ่านสิ โห ชีตติวเอ่ย หนังสือติวสอบเอ่ย พวกเธออะมีเยอะแยะแบบนี้นี่เอง ถึงได้เรียนเก่งกันน่ะ ก็ใช่อะนะ หนังสือเยอะก็จริง แต่เราก็ต้องขยันอ่าน แล้วก็ทบทวนมันด้วยแหละ ถึงจะเข้าใจและจำได้ อย่างนี้ เราขอมาอ่านกับพวกเธอทุกวันเลยได้ป่ะ มาสิ จะได้ช่วยกัน จริงไหม ปันปัน ใช่ มาอยู่กลุ่มเราด้วยกันเลยไหม น้ำ จริงสิ โห เราจะได้มาอยู่กลุ่มเด็กเรียนเลยเหรอเนี่ย อย่างนั้นกลุ่มเด็กเรียนก็จะมีสามคน มีปันปัน ซิดนีย์ แล้วก็เรา น้ำ แหม ชื่อเราอ่ะดูไม่เข้าพวกเลย เราเปลี่ยนชื่อเป็นสายน้ำดีกว่า จะได้เป็นชื่อสองพยางค์เหมือนกับพวกเธอไง วันต่อมา น้ำบอกกับทุกคนในห้องว่า น้ำเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว เป็นสายน้ำ และสายน้ำก็อยู่กลุ่มเด็กเรียนแล้วด้วย สายน้ำหาแว่นตามาใส่ เพื่อที่จะได้เหมือนกับปันปันและซิดนีย์ และดูมีความเป็นเด็กเนิร์ดเต็มตัว วันนี้ที่ชั่วโมงเรียนวิทยาศาสตร์ คุณครูวันเพ็ญแจ้งข่าวว่าจะมีโครงการส่งนักเรียนไปรับทุนในโครงการ เด็กไทยจะไม่ไปแค่ดวงจันทร์ แต่เราจะไปดาวพลูโต ซึ่งเป็นโครงการยิ่งใหญ่ที่จะต้องคัดสรรเด็กเก่งของแต่ละโรงเรียนมารวมกันและพัฒนาโครงการนี้ให้สำเร็จให้ได้ คุณครูวันเพ็ญจึงให้นักเรียนทุกคนไปทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา เพื่อ present ตัวเองว่าแต่ละคนจะไปทำยังไงให้เด็กไทยไปเหยียบดาวพลูโตได้ โดยนักเรียนที่จะได้ไปเป็นตัวแทนโรงเรียนนี้จะมีจำนวนสองคน ปันปัน ซิดนีย์ สายน้ำ ต่างก็อยากจะเป็นตัวแทนโรงเรียนไปเข้าโครงการนี้ ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตาและไปทำโปรเจกต์นี้มาเสนอคุณครูวันเพ็ญ สายน้ำเห็นว่าปันปันเป็นคนเก่งที่สุด สายน้ำอยากไปเข้าโครงการนี้กับปันปัน แต่ก็คิดว่าคนที่จะได้ไปก็คงเป็นปันปันกับซิดนีย์อยู่ดี วันที่จะนำเสนอผลงาน ตอนไปเข้าห้องน้ำ สายน้ำแอบเปิดกระเป๋าของปันปัน และหยิบผลงานของปันปันออกมาดู แต่สายน้ำกลับนำผลงานนั้นไปใส่ไว้ในกระเป๋าของซิดนีย์ พอถึงเวลาที่ต้องรายงานส่งคุณครู ปันปันหาผลงานของตัวเองไม่เจอ จนปันปันไม่ได้นำเสนอผลงาน พอถึงตอนที่ซิดนีย์จะนำเสนอผลงาน ซิดนีย์เปิดกระเป๋าออกมา และพบว่ามีรายงานของปันปันอยู่ในกระเป๋าของตัวเอง ซิดนีย์ไม่รู้ว่ารายงานของปันปันมาอยู่ในกระเป๋าของซิดนีย์ได้ยังไง ซิดนีย์มองหน้าปันปันที่กำลังหน้าเศร้าเพราะรายงานหายไป และไม่ได้นำเสนอผลงาน ซิดนีย์จะบอกกับปันปันยังไงดี ว่าซิดนีย์ไม่รู้ว่ารายงานนี้มันมาอยู่ในกระเป๋าของเธอได้ยังไง และซิดนีย์ก็ไม่ได้เป็นคนเอามา ซิดนีย์กลัวปันปันจะเข้าใจผิดและโกรธซิดนีย์ ส่วนสายน้ำนั่งอยู่ข้างหลังและเฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมด สายน้ำเข้าไปหาซิดนีย์และหยิบรายงานของปันปันออกมา นี่ไง ปันปัน รายงานของเธอที่หายไปอยู่ในกระเป๋าซิดนีย์นี่เอง ซิดนีย์คงเก็บเอาไว้ให้เธอมั้ง ใช่ไหมซิดนีย์ ปันปันมองหน้าซิดนีย์ด้วยความผิดหวังและไม่เข้าใจว่าทำไมซิดนีย์ถึงเอารายงานของตัวเองไป ปันปันไม่พูดกับซิดนีย์แต่มาหยิบรายงานไปส่งคุณครูวันเพ็ญ เหตุการณ์นี้ทำให้ปันปันกับซิดนีย์มองหน้ากันไม่ติด ปันปันโกรธซิดนีย์ส่วนซิดนีย์กลัวและไม่กล้าพูดกับปันปัน ส่วนสายน้ำแอบดีใจที่ทำให้เด็กเนิร์ดทั้งสองคนแตกคอกันได้ แต่เดี๋ยวนะ แก๊งโบชมพู ชูใจ ฟ้า ขมิ้น เข้ามาหาซิดนีย์และสายน้ำ ฉันจะบอกอะไรให้นะ รายงานของปันปันน่ะ อยู่ดีๆ มันจะไปอยู่ในกระเป๋าของซิดนีย์ไม่ได้หรอก ฉันเห็นว่าสายน้ำ เธอเป็นคนหยิบออกมาจากกระเป๋าของปันปัน เธอแอบอ่านรายงานของปันปัน แล้วเธอก็เอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าของซิดนีย์ เธอทำแบบนี้ทำไม สายน้ำ ไม่นะ พวกเธอเอาอะไรมาพูด ก็พวกเราเห็นมากับตา ตอนที่อยู่ในห้องน้ำไง สายน้ำ เธออ่ะมันเพื่อนทรยศ เพื่อนหักหลังเพื่อน พวกกลุ่มเด็กเนิร์ดอ่ะ อุตส่าห์รับเธอเข้ากลุ่ม แต่เธออ่ะกลับไปหักหลัง ทำให้ปันปันเข้าใจผิดซิดนีย์ เธอทำแบบนี้ได้ยังไง เออ เรา เราผิดไปแล้ว เราขอโทษด้วยนะ ปันปัน ซิดนีย์ เราเป็นคนเอารายงานไปใส่กระเป๋าซิดนีย์จริงๆนี่แหละ เราแค่อยากจะเป็นตัวแทนโรงเรียนก็แค่นั้นเองแหละ ยกโทษให้เราเถอะนะ ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ